บางท่านถามว่าเอ๊ะเอาตพวกผมทำไมตลกเยอะเหลือเกินนะฮะทั้งหมดก็เกือบสามสิบคนก็หกสิบตีนท่านผู้มีเกียรติครับเนื่องจากเราเคยประสบปัญหาในด้านแขกบางทีเล่นๆอยู่บางทีมีนะไอ้มัมเล่นอะไรวะไอ้เหี้ยแป๊บเดียวท่านผู้มีเกียรติครับสามสิบคนหกสิบตีนลุมอัดแขกท่านผู้มีเกียรติครับ ไม่ทราบว่ามีโต๊ะไหนไหมที่จะแซวพวกเรายกมือขึ้นเลยฮะยกมือขึ้นเลย
เอาเพลงให้หน่อยเว้ย
โยโย่
เมื่อรักพี่ถูกลอยแพ้ดวงมันเลยแย่กันใหญ่ อกใจหัวใจเป็นแผล แล้วคนดีน้องปล่อยรักพี่ ลอยแพ เลยหันหลังไม่แล เมื่อได้ยิน สีตอง
เสือขาดเจ้าบอง
ตั้งแต่เดือนสาม
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามา
คนช่วยหา พ่อแม่ฉันแก่ ที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งนุ่งทุกวันละพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ แม่ฉันเคยบอกเรา อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อ เอาไปฮะ
อาลิซานิโกยังไม่มีสิ
น้องนางทำไมไม่ยอม
แม่โมโหใครมาหรือเป็นตะ ลูกแข็งแกร่ง อยากมีเรือสักลำ จะแต่ง
บอกน้องแล้วบ่เสือว่ายามเพิ่นเบื่อแล้วมันก็จาง
เฮ้ย เป็นเฮียอะไรไอสัตว์ อ้าว ไอเฮียเสือกมาข้างใครกูซะแล้ว
ไอ้ส้นตีน
อันนี้คาเฟ่นะครับไม่ใช่ร้านลาบนะฮะ อย่าอย่าเจียวจ้าวครับ ทำไมก็เอาเดี๋ยว
เออ อะไรของมึงเนี่ยลูกน้องกูได้มาเตะยอดหน้าแม่งเลยเนี่ย อ้าวกู เฮ้ย ครับ
ขอจูบหน่อยพี่
ได้ครับ ครับเอาเลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ยมัน มันมัน มันข้างใครกูขนาดหนักเลยนี่วะเนี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
ฮะ
ขาดไอ้หอก
ไอ้หอกหัก
จาสีเกีย
ผูโบ
ไอ้เก๋าเจ๊ง
เฮ้ย พ่อของตายกันเหรอ
เฮ้ยหยุด ลงไปไอ้สัตว์ โอ้
มึงมึงไม่ได้มึงมันไอ้
ไอ้เหี้ยหยุด ลงไปไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยเจอคนข้างใครแล้วกู ฮะ มายังไงฮะเฮ้เนี่ยมายังไง โอ้กะฉี่กันละนาวเลยนะ ทั้งหมดแถวต้อง เลี้ยงหนึ่งเดินไปทำงานได้ แม่ไอ้เหี้ยร้อยยี่สิบแม่งคุ้มชิบหายเลย
กูหมั่นไส้หมั่นไส้เฮียเนี่ยมากกว่าเพื่อนเลยสัตว์ โอ้โห กูไม่แปลกใจเฮียอะไรหรอก ก็ใช่อ่ะสิมันไม่มันเกลียดพวกเราเพราะอะไรล่ะ ก็มันโคตรเง่าสักราชไอ้มัมทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยมึงขนมาหมดยโสธรหรือยังเนี่ยถามจริง
เหลืออีกสองหลังสุดท้ายกำลังโทรตามอยู่
มี มีมาอีกเหรอวะ
เอามาทำไมเยอะแยะพี่หม่ำ
เอามาอันนี้บางท่านถามมาเอ๊ะเอาตอนพวกผมทำไมตลกเยอะเหลือเกินนะฮะทั้งหมดก็เกือบสามสิบคนท่านผู้มีเกียรติครับสามสิบคนรวมกันทั้งหมดก็หกสิบตีนท่านผู้มีเกียรติครับ เนื่องจากเราเคยประสบปัญหาในด้านแขกบางทีเล่นๆอยู่บางทีมีนะ ไอ้หม่ำเล่นอะไรวะไอ้เหี้ยหมาไม่แดกแล้วเลิกไปได้ไอ้ควายแป๊บเดียวท่านผู้มีเกียรติครับสามสิบคนหกสิบตีนลุมอัดแขกท่านผู้มีเกียรติครับ ไม่ทราบว่ามีโต๊ะไหนไหมที่จะแซวพวกเรายกมือขึ้นเลยฮะยกมือขึ้นเลย
จะวิ่งมาหาวิ่งมาหาพ่อของเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย